สวัสดีครับผม BaipoolWaveZing168 นะครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว BaipoolWaveZing ทุกคนนะครับ วันนี้พามามีสาระวันนี้มีสาระแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาพามาเจาะจงดูทุกรายละเอียดของรุ่นมงคล168นะครับว่ามีอะไรบ้างที่เป็นจุดสำคัญอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละเนื้อคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับห้ามกอโดยเด็ดขาดเลยนะครับบอกบ่องตรงนะครับผม พามาชมเนื้อแรกก่อนเลย ผมบอกอันนี้ก่อน มีพี่ๆหลายคนสงสัยมากเลยที่ผมเคยบอกไว้ ว่าเนื้อนี้จะเหมือนกับเนื้อนี้นะครับ อันนี้องค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์ชุบเงินบริสุทธิ์นะครับลงยาจีวรขอบแดงนะครับ องค์นี้เนื้ออัปปะก้าพื้นเงาขอบแดงลงยาจีวรนะครับองค์นี้เหมือนกันมากนะครับ ถ้าใครไม่ได้สังเกตกระหนกข้างบนนะครับให้สังเกตจากลายกระหนกด้านบนนะครับพี่ๆ เนื้อทองทิพย์ ข้างบนจะเป็นสีน้ำเงินกับเหลือง เนื้ออัปปะก้าจะเป็นสีเขียวนะครับจะเหมือนกันมากๆเลยมีหลายคนสงสัยมากๆวันนี้ผมเลยได้ตัวอย่างมาแล้ว นะครับ เนื้อทองทิพย์ที่เป็นพื้นเงานะครับที่ไม่ได้ลงยาพื้นหลังนะ เดี๋ยวเอาไม่ออก นี่นะครับ ที่เป็นพื้นเงานะครับเนื้อทองทิพย์นะครับ องค์นี้ชุบเงินบริสุทธิ์ องค์นี้พื้นเงานะครับเนื้อทองทิพย์ทั้งคู่นะครับสร้างน้อยเหมือนกันนะครับธรรมดา นะครับ เนื้อนี้จะสร้างแค่698เหรียญเท่านั้นนะครับธรรมดาถ้ากรรมการจะสร้าง118เหรียญนะครับ วันนี้พามาเลยเจาะจงเลย นะครับนี่หลายคนสงสัยมากเลยเนื้อทองทิพย์ดูยังไงอะไรยังไงมันจะมี2เนื้อสลับกันอยู่นะครับ ที่เหมือนคล้ายๆกันนะครับ พามาชมรายละเอียด นะครับจะเป็นตัวหนังสือนะครับ มะอะอุนะครับ ถ้าผมผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม องค์นี้เป็นบล็อกหูขีดนะครับ บล็อกหูขีด2ขีดหายาก แลเลยเหมือนที่ผมเคยบอกไปทุกคลิปนะครับ ตัวหนังสือจะสวยงามคมชัดนะครับพระแท้จะดูง่ายนะครับ พระแท้พระใหม่นะครับลายกระหนกตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ผมขึ้นเป็นแท่งตัวหนังสือขึ้นเป็นแท่ง กระหนกด้านล่างก็สวยนะครับ ตัวหนังสือคือสวยงามมากๆนะครับ นี่ลายกระหนกด้านในจะเป็นอย่างนี้ชัดๆนะครับ ขีดชัดๆเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ ขีดชัดๆเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ นี่พามารายละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็ เหรียญ รุ่นนี้นะครับจะมีเหมือนเป็นเส้นประแสหรือเปล่าถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับจะมีเส้นวิ่งนะเห็นไหมจะมีเส้นวิ่งอยู่พื้นหลังนะครับทุกเหรียญทุกเนื้อนะครับ นะจะมีเส้นวิ่งขีดยาวลงมาเป็นเขาเรียกว่าเส้นประแสหรือเปล่านะครับ นะจะเป็นขีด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 ยาวๆนะครับชุบเงินบริสุทธิ์จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง นี่เลย ลองสังเกตนะครับขอบของเหรียญเขาจะตะไบเป็นอย่างนี้เป็นขีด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 แล้วก็มีเนื้อเกินนะครับด้านบน ไม่ก็ เป็นเนื้อเกินรอบเหรียญเลยนะครับ นะครับผม ลองสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ เป็นขอบตัดขาดนะครับแบบนี้ สวยๆเลยนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ เนื้อทองทิพย์ผ่านไปแล้ว ทีนี้มาดูอัปปาก้าอัปปาก้าอัปปาก้า ที่เป็นคล้ายๆกันนะครับ โอ้โหขนแมว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับโอ้ย นี่เนื้ออัปปาก้านะครับ หูกระหนก คือเอาง่ายๆว่าเส้นคมทุกเหรียญนะครับของรุ่นมงคล168นะครับ ดูตัวหนังสือคือแบบ โอ้โหเป็นแท่งเขาจะมีแยกอีกนะครับเป็นบล็อกหน้าแก่กับบล็อกหน้าหนุ่มนะครับหน้าหลวงพ่อนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะถ้าเป็นบล็อกหน้าแก่ตัวหนังสือจะออก อ้วนๆนะครับถ้าเป็นบล็อกหน้าหนุ่มตัวหนังสือจะเล็กๆนะครับน่าจะออกแบบชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อนอีกสักนิดนึงเดี๋ยวผมเอามาแบ่งปันความรู้ให้อีกนะครับนี่วันนี้เอาแบบคร่าวๆรายละเอียดทั้งเหรียญนะครับ ลายกระหนก คมชัดตัวหนังสือคมชัดนะครับ ชัดทุกตัวนะครับบอกได้เลยว่าชัดทุกตัว แล้วก็เห็นไหมจะมีเส้นวิ่งอยู่ด้านหลัง เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมจะมีเส้นวิ่งโอ้โหดู วิ่งเป็นขีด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 เลยนะครับ ดูด้านหลัง นะครับเห็นไหม จะมีเส้นประแสวิ่งแบบโอ้โห แบบมองตาเปล่าคือแบบรู้เลยว่าเอ้ยพระแท้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไก่ขนจะสวยอย่างนี้เลยนะครับ ไก่จะขนเป็นเส้นอย่างนี้นะครับตาจะเป็นเหมือนตาวงรีนะครับ จะไม่ใช่ตากลมนะครับถ้าตากลมเป็นของเก๊แน่นอน 100% ตีได้เลยหางไก่จะไม่ชิดนะครับ หางไก่จะไม่ชิดเส้นวงนะครับของยันนะครับ เห็นไหมจะไม่ชิดเลยนะครับตัวหนังสือเห็นไหมขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ แบบสวยๆงามๆเลยนะครับ เห็นไหม มองด้านข้างเนี่ย เห็นไหม ขึ้นเป็นแท่งเรียวๆนะครับไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินกำลังพอดีนะครับ ดูยันนะครับ จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเหมือนที่ผมบอก เหมือนขอบเขาจะตะไบขอบนะครับเหมือนเขาตะไบขอบนะครับให้ชัดๆคมๆแล้วก็จะมีเนื้อเกินตามห่วงเห็นไหม จะมีเนื้อเกินตามห่วงตามขอบนะครับ เห็นไหมจะเป็นเส้นแบบตัดดูขอบ จะเหมือน องค์นี้จะเหมือนเป็นแบบเป็นงานปั๊ม เหมือนมี2เหรียญนะครับปั๊มหน้ากับหลังเพื่อนๆเห็นไหม เหมือนจะแบ่งฝั่ง แล้วจะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะแบบโหสวยงามจริง นะครับรายละเอียด ต้องส่อง นะครับยิ่งส่องยิ่งหลงรักผมพูดเลยบอกตรงๆเลยนะครับ ต่อไปมาดูอัปปาก้า มันจะมีที่เด็ดอยู่ของผม นี่เลยองค์นี้ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวตอกกรรมการบล็อกขยื่น กับบล็อกหูขีดรวมกันนะครับ นั่นแบบไม่เคยเห็นเลยนะครับเพิ่งเป็นเหรียญแรกที่ผมเคยได้จับได้สัมผัสนะครับบล็อกขยื่นยังไงนี่เลย เห็นไหมครับเพื่อนๆบล็อกจะขยื่นตัวหนังสือจะซ้อนกันแบบ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนหูจะเป็นหูขีดอย่างนี้นะครับ หายาก เพิ่งเจอนะครับ1 ใน 100ที่ผมเห็นในแบบในกลุ่มตาม YouTube บ้าง Facebook บ้างนะครับ บล็อกขยื่นจะเป็นประมาณนี้นะครับหายาก ไม่เคยเห็นเลยดีกว่านะครับผมไปเจอมาได้ไงยังไม่รู้เลย นะครับ เห็นไหม สวยๆงามๆรายละเอียดคมๆนะครับทุกจุด ดูกระหนก พี่ๆเพื่อนๆสังเกตเห็นเหมือนผมไหมลายกระหนกด้านในนะครับลายกระหนกด้านในเห็นไหมจะเหมือนมีเนื้อเกิน เป็นเนื้อเกินออกมานะครับเป็นเนื้อเกิน จะแบบไม่พอดีนะครับตรงไหนใช่ไหมนี่เลยผมชี้ให้ดู นะครับ เท่าที่ผมเห็นเกือบทุกเหรียญนะครับมันจะมีเนื้อเกินขึ้นมาแทรกขึ้นมาตามร่องนี้นะครับเป็นเฉพาะด้านซ้ายด้านขวาไม่เป็นนะ เนี่ยจะเป็นตรงนี้เห็นไหมตามร่องจะมีแค่ตรงนี้เหมือนเนื้อเกินเนื้อเต็มนะครับ ดูอีกทีหนึ่ง ชัดไหมครับพี่ๆเห็นไหม สวยจริงนะครับ รายละเอียด นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนขอบด้านหลังนะครับจะเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งเลยนะจะมี2เส้นเหมือนเส้นรอบวงนะครับเห็นไหมจะมีผ่าตามขอบ นะครับจะมีผ่าตามขอบอันนี้คือบล็อกขยื่นทั้งเหรียญนะครับ เห็นไหมจะมีแบบ เหมือนซ้อนกันนะครับในอย่างไก่เห็นไหม ไก่ยังซ้อนอ่ะซ้อนสามระวังโดนจับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น เห็นไหมเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับเห็นไหมจะเป็นบล็อกซ้อน นะครับ แล้วขอบเหรียญเห็นไหมเพื่อนๆพี่ๆจะมีเนื้อเกินออกมาทั้งเหรียญเลยองค์นี้ ยิ่งในห่วงยิ่งเห็นชัดนะครับเห็นไหม โอ้แสงจ้านะครับจะเป็นประมาณนี้ลองดูอีกเหรียญก็ได้เอาเนื้อเดียวกันเลยสีเดียวกันกรรมการเหมือนกัน เห็นไหมชัดเจนเลยจะมีเนื้อเกินแบบเนื้อแทรกขึ้นมานะครับ เห็นไหม จะแบบชัดๆดูอีกฝั่งอีกฝั่งไม่มีนะครับจะพอดี เห็นไหมจะเป็นเฉพาะ ถ้ามองจากเหรียญตรงๆนี้จะอยู่ด้านซ้าย นะครับถ้านับจากตัวหลวงพ่อเหมือนหันหลังนี้ จะอยู่ด้านขวา นะครับ เห็นไหม เพื่อนๆพี่ๆสังเกตเหมือนผมไหมเห็นไหมตรงขอบเขาจะมีเส้นผ่ากลางเลย เห็นไหมเส้นผ่ากลางวิ่งแบบ เกือบรอบเหรียญทั้งเหรียญนะครับ และเนื้อจะเกินแบบนี้นะครับยิ่งห่วงยิ่งเกิน นะครับขอบจะตัดอย่างนี้ มาตัวไก่จะสวยขนสวยนะครับเป็นเส้น ตาจะเป็นวงรีนะครับไม่เป็นวงกลมนะ ครับยันจะสวยตัวอักษรจะสวย และสำคัญคือที่สำคัญคือจะมีเส้นวิ่ง วิ่งทั้งเหรียญนะครับเห็นไหม หนึ่งห้องห้างนะ เห็นไหมพี่ๆจะมีเส้นวิ่งแบบโอ้โหทั้งเหรียญนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับเหรียญแท้ นะครับของเก๊ผมยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมลองไปหามา เทียบให้ดูชัดๆชัดๆกันเลยว่าตรงไหนเหมือนไม่เหมือนแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ต่อไปมาดูเนื้อนี้บ้าง เป็นเนื้ออัปปาก้าเนื้อสูงสุดของอัปปาก้านะครับ เนื้อสูงสุดของอัปปาก้านะครับอัปปาก้าขอบชุบน้ำทองหน้ากากชุบน้ำทองนะครับ ดูรายละเอียด เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมจะเป็นทุกเหรียญเลยนะครับด้านซ้ายมือของเรานะครับถ้าเหรียญจะเป็นด้านขวามือของหลวงพ่อนะครับ จะมีเนื้อเกิน นะครับเส้นจะคมๆมาด้านขวาไม่มี คือแบบ โอ้โหเส้นประแสวิ่งทั้งเหรียญเหมือนที่ผมบอกนะครับพระแท้จะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะขึ้นแบบ คมๆชัดๆดูตัวหนังสือนะครับพ่อพัดนะครับ หนึ่งไม่ชัดเลย เห็นไหมจะเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะครับ ดูด้านหลังมั่ง เหมือนที่ผมบอกไหมจะมีเส้นเหมือนเส้นผ่ารอบหลวงพ่อเอ้ยผ่ารอบเหรียญแบบเห็นไหม จะอยู่ตรงกลางชิดขอบบ้างอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ แล้วจะมีเส้นประแสวิ่งทั้งเหรียญเลยนะ เห็นไหมแล้วขอบเขาจะเป็นเหมือนตะไบนะครับใช้ตะไบเอา ดูรายละเอียดขนไก่ ตัวหนังสือ มองอย่างนี้ เห็นไหม จะขึ้นเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับ ยันตัวหนังสืออักษรจะสวยทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมขอบเขาจะมีเนื้อเกินรอบขอบ นะครับ ดูขอบตัดกันบ้าง เห็นไหมจะสวยแบบโอ้โห ไม่เก็บไม่ได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้ราคาขยับขึ้นโอ้โห ราคาเริ่มไปแรงกว่าเดิมแล้วนะครับ ราคาเริ่มไปแรงกว่าเดิมแล้วนะครับ ใครไม่มีรีบเก็บนะครับหรือใครมี ต้องรีบหาเพิ่มผมพูดได้เลย นะครับต่อไปมาดูเนื้อนี้เป็นเนื้อที่สร้างมารายการเดียว ผมบอกก่อน รุ่นมงคล168นะครับจะมีอยู่2เนื้อที่สร้างมารายการเดียวนะครับก็คือเนื้อดีบุก เนื้อดีบุกเป็นไงเนื้อดีบุก สร้างมารายการเดียวนะครับ กับเนื้อปีกเครื่องบินไทเทนั่นเองสร้างมาแค่รายการเดียวนะครับเนี่ยสร้างอย่างมา1รายการที่เหลือจะมี 2-3 รายการบ้างแล้วแต่อะไรอย่างนี้นะครับแต่คือ2เนื้อนี้จะสร้างมาแค่รายการเดียว รายการเดียวนะครับ คือแบบโหหายากมากๆด้วยแล้วสร้างน้อยด้วยนะครับอย่างเนื้อดีบุกธรรมดา จะสร้างอยู่400 4ไม่ใช่4 1,047 เหรียญนะครับกรรมการจะอยู่ที่177เหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นปีกเครื่องบินไทเทนะครับธรรมดาจะสร้างอยู่698เหรียญนะครับถ้ากรรมการแบบนี้สร้างแค่118เหรียญ สร้างน้อย นะครับ2เนื้อเนี้ยอนาคตไกล 100% ครับแค่ตอนนี้ราคาก็ โอ้โหกรรมการนี่ขึ้นไปหลัก เลข4แล้วนะครับ เลข4แล้วนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็มาดูเนื้อเงิน รุ่น2ผมพูดไว้เลยว่ารุ่น2ไม่มีลงยาธงชาตินะครับ รุ่น2ไม่มีลงยาธงชาตินะครับ รุ่น2จะไม่มีลงยาธงชาติเลยนะครับ รุ่น2จะเป็นเนื้อซาตินเยอะซะส่วนใหญ่นะครับ เอามาดูรายละเอียดของเนื้อเงินกันบ้างนะครับ โอ้โห เห็นไหม เหมือนที่ผมบอกไหมใน ในกระหนกด้านในจะเหมือนเป็นเนื้อเกินนะครับ แล้วดูตามขอบเหรียญโหขนแมวจะเยอะหน่อยนะครับ พอดีในห้องเลี้ยงแมว <laughs> นะครับดูตัวหนังสือ โหจะคม คมมากๆนะครับ นะครับผม ดูด้านหลังเหรียญ เห็นไหมเหมือนที่ผมบอกคือทุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญ จะเหมือนมีเส้นวิ่งแบบ กึ่งกลางบ้างไม่กึ่งกลางบ้างนะครับเห็นไหมจะเป็นเส้นรอบวง มันจะเห็นชัดๆเลย นะครับจะมีเนื้อเกิน ที่ห่วงแน่ๆและ1จุด แล้วก็ขอบด้านขอบเหรียญนะครับจะเป็นตะไบ นะครับดูตัวไก่ของเนื้อเงิน โอ้โห คมได้อีกนะครับ คือแบบโหคนสวยจริง ดูเห็นไหม มาตัวหนังสือจะเป็นแท่ง สวยๆไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะครับ เลข168จะสวย นะครับ ดูไก่ เห็นไหมขอบจะตะไบดูขอบเหรียญบ้าง โอ้โหอย่างสวยนะครับและรุ่น2ไม่มีด้วยนะครับ องค์นี้ ผมมีราคาให้ 15,000 เอาไปเลยครับกรรมการด้วย เนื้อเงินธงชาติกรรมการสร้างแค่59เหรียญนะครับเนื้อเงินกรรมการสร้างแค่59เหรียญนะครับรุ่น2ไม่มีด้วยลงยาธงชาติ 15,000 ใครฟิตสกิดมาเลยนะครับเก็บได้เก็บเพราะว่าผมมีเก็บไปแล้ว1เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นธรรมดา เนื้อเงินอีกเหรียญหนึ่งเนื้อเงินยาเขียวกรรมการนะครับ เนื้อเงินยาเขียวกรรมการนะครับสร้าง59เหมือนกัน ดูรายละเอียด โอ้โหคุยพื้นสวยเห็นไหมจะมีเนื้อเกินนะครับ โหสวยจริง ตัวหนังสือคมชัดทุกจุดนะครับ เห็นไหมจะมีเส้นวิ่งรอบแล้วก็เส้นประแสของเส้นเหรียญนะครับ พระแท้จะดูง่ายมากเลยนะครับดูได้ตาเปล่าเลยนะครับ นะขอบจะตะไบทั้งหมดนะครับเนื้อเกิน องค์นี้ผมเปิดให้เลย 10,000 บาท เปิดให้เลย 10,000 บาทกรรมการสร้างแค่59เอง นะครับฟิตตะกิดมาเลยนะครับ อีกเหรียญหนึ่งดีกว่านวะ หน้ากากเงินนะครับนวะหน้ากากเงินธรรมดาจะสร้างอยู่698เหรียญนะครับกรรมการจะสร้าง117เหรียญ ใช่ไหมเดี๋ยว 118 เหรียญ118 เหรียญนะครับกรรมการธรรมดาสร้างแค่698ดูรายละเอียด เนื้อนวะเห็นไหม ตรงลายกระหนก จะเหมือนล้มๆนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยเนื้อนวะ ดูง่ายนะครับ ดูรายละเอียดของเนื้อนวะเห็นไหมเส้นจะวิ่งแบบโอ้โห สวยๆเลย สวยๆเลยนะงานหน้ากาก งามๆเลย นะครับ สวยๆเลยคลิปนี้ผมพามามีสาระ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆไปดูเหรียญไปเจอตามตลาดนัดแบบเจอหนึ่งมงคล168เพื่อนๆพี่ๆจะได้สังเกตและดูได้นะครับพระแท้ดูง่ายนะครับรุ่นใหม่ดูง่ายมากนะครับมองด้วยตาเปล่านะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็มีเพียงประมาณนี้ ถ้าผมได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มอีกผมจะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ รอติดตามคลิปหน้าได้เลยจะมีทีเด็ดมาให้ชมเด็ดจริงๆหล่อสุดๆนะครับของรุ่นมงคล168นะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ